Liverpool แสดงความสนใจฟาเบียน บรุยเข้ามาเป็นกองกลางรายใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า หงส์โปรเทคชั่นมิลานต้องชนะวิเคราะห์ ห้า ข้อก่อนทาง Liverpool เยือนเอซีมิลาน เอริเก้ไม่เห็นด้วยซาร่าแค่ที่ เจ็ด ของบัลลงดอร์ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางสโมสร Liverpool ทีมอันดับที่สองบนตารางพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของฟาเบียน บรุยกองกลางตัวเก่งจากทางสโมสรนาโปลีเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โดยทาง Liverpool นั้นกำลังมองหานักเตะกองกลางรายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ของเจแดน แฮนเดอร์สัน เจมิเนอร์ และก็ติเอโก อัลคันตาราที่ทุกคนมีอายุเกิน สามสิบ ปีไปแล้วตอนนี้ โดยการรายงานนี้มาจากทาง Liverpool เอโคโดยอ้างอิงแหล่งข่าวจากทางฟิกชาเจสสื่อในประเทศสเปน โดยระบุว่า Liverpool มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากเลยนะ ที่จะคว้าตัวฟาเบียน บรุยกองกลางชาวสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าหลังจากที่นักเตะรายนี้เหลือสัญญากับทางนาโปลีอีกเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น และคาดกันว่าทางนาโปลีก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกัน หากได้ราคาที่เหมาะสมในครั้งนี้ โดยในฤดูกาลนี้ Liverpool นะฮะประสบปัญหากองกลางได้รับอาการบาดเจ็บหลายราย ไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอเวเรส นาบีเกตา เจมิเนอร์ และก็เคอร์ติสโจน ทำให้ตอนนี้ทาง Liverpool มีความจำเป็นที่จะต้องมองหากองกลางรายใหม่ เข้าสู่ทีมโดยด่วน เพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในฤดูกาลหน้า โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของติเอโก อัลคันตารา ก็เคยออกมาแนะนำให้ Liverpool เซ็นคว้าตัวฟาเบียน บรุยเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์มาแล้วครั้งหนึ่ง พร้อมบอกว่านักเตะรายนี้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยม และก็เหมาะสมกับทาง Liverpool เป็นอย่างมาก และตัวของเขาเองนั้นก็อยากจะเล่นฟุตบอลร่วมกับทางฟาเบียน บรุยที่ Liverpool นะ โดยหาก Liverpool สนใจคว้าตัวฟาเบียน บรุยเข้าสู่ทีมจริงแล้ว แล้วก็คาดกันว่าทางสโมสรนาโปลีน่าจะเรียกร้องค่าตัวนักเตะรายนี้สูงถึง หกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ โดยที่ฤดูกาลนี้ฟาเบียน บรุยทำไปแล้วถึง ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ จากการที่เจอร์เก้น คล็อปนะฮะ เคยกล่าวมาไว้ว่าต้องการตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมาก และตอนนี้คู่แข่งอย่างทางบาร์เซโลนาและก็ทาง Real Madrid ต่างก็ถอนตัวจากดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะมองว่านักเตะรายนี้ถูกโกงราคาแพงจนเกินไป หลังจากที่ทีมดังในลีกสเปนทั้งสองทีมนี้เคยให้ความสนใจเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้ทาง Liverpool ไม่มีคู่แข่งสำหรับดีลนี้ และก็มีโอกาสที่ดีที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือทางเยอรมันของทาง Liverpool ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนแล้วว่าจะมีการปรับเปลี่ยนทีมยกใหญ่หรือโรเตชั่นในแมตช์เยือน เอซี มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม บี เกมวันนี้ สำหรับสถานการณ์ของทางหงส์แดง Liverpool พวกเขาลอยลำเข้ารอบน็อกเอาท์ฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้ว ฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนาม และก็เป็นโอกาสที่ดีที่นักเตะสำรองดาวรุ่งจะได้โชว์ฝีเท้าในเวทีใหญ่แบบนี้ ขณะที่ทางมิลานงานนี้พวกเขาต้องลุ้นทีมของตนเองเอาชนะผู้มาเยือนให้จงได้ และยังต้องไปสวดภาวนาให้ เอฟ ซี เปอร์โตเสมอกับทางแอตเลติโกมาดริดซึ่งจะทำให้ตั๋วใบสุดท้ายตกมาอยู่ในมือของพวกเขาณเวลานี้ โดยกันนี้เรามาเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ปรับเปลี่ยนแบบยกชุด โดยคล็อปเนี่ยจัดทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามในสามแมตช์ล่าสุดนี้ แต่สำหรับในเกมสุดท้ายของกลุ่ม บี ที่ต้องไปเยือนมิลานเชื่อมาว่าหงส์แดง Liverpool จะทำการโรเตชั่นแบบขนาดใหญ่นะ โดยการที่ช่วงธันวาคมนี้มีโปรแกรมแน่นเอียด ซึ่งแน่นอนว่ากุนซือชาวเยอรมันต้องพยายามรักษาสภาพร่างกายของลูกทีมของตนเองเอาไว้ให้สมบูรณ์แบบที่สุด ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทีมจึงเป็นเรื่องปกตินะที่สำคัญ Liverpool เข้ารอบน็อกเอาท์ฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้ว ยิ่งไม่มีอะไรต้องคิดมาก ฉะนั้นสาวกเดอะค็อปเนี่ยคงจะได้เห็นผู้เล่นสำรอง และก็บรรดาดาวรุ่งได้ลงเคาะสนิมออกจากหน้าแข้งอย่างแน่นอน น่าสนใจก็คือบรรดาหงส์วัยกระเตาะนะฮะ อย่างทางไทเลอร์เมอร์ตัน คอนเนอร์แบดรี และก็เอเบรจา ดิกสัน บอนเนอร์ มีโอกาสลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ในการนี้มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะได้ลงเล่นตัวจริงในเกมที่สนามซานซีโร่ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง อิบราฮิมาพร้อมหักปีกหงส์ โดยแมตช์แรกที่แอนฟิลด์น่าเสียดายที่ชาลาตัน อิบราฮิโมวิชไม่ได้ลงสนาม แต่สำหรับเกมที่ซานซิโร่สาวกปีศาจแดงดำจะได้หัวหอกมากประสบการณ์กระซวกตาข่ายผู้มาเยือนอย่างแน่นอน ซึ่งทางอิบราฮิมาในวัย สี่สิบ ปียังคงเป็นผู้เล่นคีย์แมนของบรอสโซเนลลี่ โดยเขามีส่วนสำคัญในการนำสโมสรรั้งจ่าฝูงในศึกกันโชเซดาตรี ขณะที่แชมเปี้ยนลีกก็ยังมีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์เช่นเดียวกัน ซึ่งหัวหอกชาวสวีดิชนะฮะตะบันให้กับทาง เอซี มิลานไปแล้วทั้งสิ้น หก ประตูจากทั้งหมด สิบสอง เกมในการแข่งขันทุกรายการ ซึ่งแน่นอนว่าเขานั้นยังคงเป็นตัวความหวังในการยิงประตูยอดเยี่ยมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้มิลานต้องเซ็งคงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่พวกเขาไม่มีซิมงเคลียร์ปราการหลังจอมแกร่งที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า และก็ไม่สามารถลงเล่นกับทางต้นสังกัดได้เลยในช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้ ซึ่งแน่นอนว่าสเตฟานโน ปิโอรีกุนซือมิลานเนี่ยจำเป็นต้องจัดชุดใหญ่ในการทำศึกสำคัญในครั้งนี้ และก็มีโอกาสกำชัยชนะสูงเป็นอย่างมาก เนื่องจากคล็อปประกาศชัดเจนแล้วว่าจะโรเตชั่นแบบยกแผง ต่อมาข้อที่สาม มหาเทพโอริกีนำทัพแนวรุก โดยกันนี้แม้ว่าครอปเนี่ยจะให้ความสำคัญชัดเจนเรื่องแท็กติกของเขาในเกมเยือนดินแดนมักกะโรนีว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นชุดใหญ่หลายตำแหน่งแต่สำหรับทางเกมรุกคาดกันว่า Mohamed Salah น่าจะยังคงเป็นตัวหลักเหมือนเดิมซึ่งแนวรุกหลักของทางเดอะเรดในเวลานี้ได้แก่ซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ ติโกโชตาขณะที่โรเบโต ฟิมิโนเพิ่งจะกลับมาฟิตกันอีกครั้งโดยเหตุนี้ทำให้ครอปคงจะเลือกใช้งานหลักตัวหลักแค่ตัวเดียวเท่านั้นโดยคาดกันว่าหวยน่าจะออกอยู่ที่บังโมโดยเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการซัดไปถึง หก ประตูจากทั้งหมด ห้า เกมแชมเปี้ยนลีกในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ซึ่งเกมที่ทางหงแดงปราบแอตเลติโกมาดริดไป สองต่อศูนย์ เป็นเกมเดียวเท่านั้นที่เขายิงประตูไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นครอปคงอยากจะส่งซาร่าคนนี้ลงล่าตาข่ายเพื่อรักษาฟอร์มที่ดุดันกันต่อไป ส่วนหน้าเป้านั้นดิว็อกโอริกี้ทำหน้าที่สำคัญนี้หลังจากเพิ่งจะสวมบทบาทมหาเทพด้วยการซัดประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายนำต้นสังกัดเฉือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะที่นักเตะอีกคนที่ได้รับโอกาสทะลุทะลวงเกมรับกับทางมิลานก็คือทาคุมิ มินามิโนะซึ่งผลงานในช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและการสวมบทบาทประสานงานในแมตช์นี้สตาร์ลูกหนังชาวญี่ปุ่นน่าจะสร้างโอกาสได้มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สี่มุ่งมั่นคว้าชัยทีมจากเกาะอังกฤษครั้งแรกในรอบ เก้า ปี โดยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเอซีมิลานกำลังมองหาชัยชนะในแมตช์แรกในการสู้กับทีมจากเกาะอังกฤษสำหรับการแข่งขันฟุตบอลทั่วยุโรปซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะสำหรับปีศาจแดงดำโดยตามจริงแล้วมิลานเนี่ยไม่สามารถเอาชนะทีมในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีในเกมแบบนี้นับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง โดยตอนนั้นแมตช์สุดท้ายที่พวกเขาชนะทีมจากอังกฤษก็คือการไล่ต้อนอาร์เซน่อลไป สี่ต่อศูนย์ ในแมตช์เกมแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งทัพรอสโซเนลลี่นะฮะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นอีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยตลอดการแข่งขันกับทีมจากอังกฤษจำนวนกว่า หก แมตช์หลังสุดนี้พวกเขาแพ้ไปถึง ห้า เกมและเสมอไปเพียง หนึ่ง แมตช์เท่านั้นโดยเหตุนี้เองการคว่ำทีมจากอังกฤษในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปถือเป็นแรงกระตุ้นสำคัญสำหรับทางนักเตะมิลานเพราะหากพวกเขาเอาชนะได้งานนี้ต้องมีลุ้นโบนัสเป็นตั๋วเข้าสู่รอบสองทีมสุดท้ายอย่างแน่นอน และสุดท้ายข้อที่ห้านะผมงานนี้อันดับสองกลุ่ม B ยังมีลุ้นทั้งสามทีมนะ หลังจากจับฉลากแบ่งสายรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกทุกเสียงพูดเหมือนกันเลยว่ากลุ่ม B คือกลุ่ม of Death หรือว่ากลุ่มแห่งความตายเพราะทีมรวมกลุ่มทั้งมีชื่อเสียงและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากขณะนั้นพอการแข่งขันผ่านไปเรื่อยๆนะฮะกลายเป็นว่า Liverpool สามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างแอตเลติโกมาดริด เอฟ ซี เปอร์โตและก็เอซีมิลานได้อย่างไม่ยากเย็นนักทำให้ทางหงแดงนั้นตีตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์ฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่การลุ้นอันดับสองเพื่อจะคว้าตั๋วไปเล่นรอบต่อไป เปอร์โต้นั้นดูเหมือนว่าจะได้เปรียบเล็กน้อย ตรงที่พวกเขามี ห้า คะแนน และแมตช์ต่อไปต้องรับมือกับทางแอตเลติโกมาดริดทีมจมบ๊วยของกลุ่มในครั้งนี้ หากเปอร์โต้ชนะตราหมี พวกเขาก็ไม่ต้องไปลุ้นคู่มิลานกับทาง Liverpool แต่หากแพ้งานนี้นะฮะ ก็ล่วงอันดับสองทันที ขณะที่ทางแอตเลติโกมาดริดต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น แล้วไปลุ้นไม่ให้ปีศาจแดงดำชนะ Liverpool ซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่เอาจริงซะด้วยนะเกมเกมนี้ โคเซ่ เอริเก้ อดีตแบ็กซ้าย Liverpool ยืนยันไม่เห็นด้วยที่ทางโมซาลาห์หลุดไปไกลถึงอันดับที่เจ็ดของอันดับนักเตะบัลลงดอร์ในปีนี้ โดยทาง Lionel Messi คว้าโทฟี่ที่ใหญ่ที่สุดของนักเตะเป็นสมัยที่เจ็ด โดยที่ทางโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ที่เข้ามาเป็นอันดับที่สอง ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในเรื่องนี้ แต่ทางเอริเก้นั้นก็มองข้ามไปถึงอันดับของซาลาห์ที่อยู่ไกลถึงอันดับที่เจ็ด โดยชี้ว่ายังไงซะสตาร์ทีมชาติอียิปต์ควรจะอยู่ในอันดับที่สาม จากผลงานส่วนตัวในครั้งนี้ สำหรับผมแล้วผมไม่เห็นด้วยกับบาลงดอร์ เอริเก้ได้กล่าวผ่าน เดอะเอ็กโค ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดนะฮะในโลกของการได้รางวัลกับสโมสรของพวกเขา เพราะมันเป็นเกมของทีม แต่การที่ซาร่าจบอันดับที่เจ็ด หลังจากที่สิ่งที่เขาทำกับทาง Liverpool เมื่อปีที่แล้วมันดูตลกไปนิดหน่อยนะ ผมเข้าใจถ้าบางทีเขาจะจบอันดับที่สาม เพราะอันดับหนึ่งและก็สอง อยู่ระหว่าง Lionel Messi กับทางโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ แต่สิ่งที่เขาทำกับทาง Liverpool นั้น ผมจะมอบให้กับเขาไปได้เลย จบที่เจ็ดอันดับแรก ผมแน่ใจนะว่าเขานั้นคงจะกับสิ่งที่เขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บางครั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับชัยชนะของทีมเสมอไป และนั่นคือสาเหตุที่คุณไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่บัลลงดอร์จะให้กับคุณ และคุณสามารถมีข้อโต้แย้งมากมาย แต่สำหรับผมต้องยกให้โม เป็นอันดับที่สาม ตามหลังเลวันดอฟสกี้ และก็เมสซี่ไปซะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ